สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่นะครับช่องนี้คุยเรื่อยเปื่อยแบบคนชอบการ์ตูนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับโดยจะพาเพื่อนๆมาพูดถึงประเด็นเรื่องว่าไมกี้กับอิซานะใครกันแน่นะครับที่แข็งแกร่งกว่ากันนะครับและคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์แบบเจาะลึกทุกมิติทุกประเด็นเลยนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้รบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก็มีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆมากมายเลยนะครับคำเตือนนะครับคลิปนี้ก็มีสปอยแล้วก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลดังนั้นทุกท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นะครับก็ถือซะว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยใครกันแน่ที่แข็งแกร่งกว่ากันก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าชื่อเสียงของทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกก็คือไมกี้ผู้ไร้เทียมทานหรือว่าซาโนะมันจิโร่นะครับเป็นหัวหน้าของแก๊งโตเกียวมันจิไคสังกัดอยู่ที่ tokyo นะครับซึ่งแก๊งโตเกียวมันจิไคเนี่ยก็ถือว่า เป็นแก๊งน้องใหม่ที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานนะครับแต่ว่าชื่อเสียงกระฉ่อนมากนักเลงต่างๆเนี่ยก็ยกย่องให้เป็นแก๊งอันดับต้นๆเลยนะครับจำนวนคนของแก๊งไม่เยอะแต่ว่าฝีมือของแต่ละคนเนี่ยถือว่าหาตัวจับยากมากผลงานของแก๊งโตเกียวมันจิไคก็คือ ไปถล่มแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่ 9 ถล่มแก๊งโมบิอุสถล่มแก๊งบารุฮาระ แล้วไมกี้นะครับก็สามารถดวลเดี่ยวชนะหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่ 10 ชิบะไทจูได้อย่างง่ายดายเลยนะครับและถ้าพูดถึงประวัติส่วนบุคคลไมกี้ตัวเขาก็ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้ที่สูงมากนะครับก็ประมาณว่าเป็นอัจฉริยะที่หลายสิบปีจะเกิดมาสักครั้งหนึ่งตัวไมกี้เนี่ยครับก็ฝึกคาราเต้ตั้งแต่เด็กกับปู่ของเขานะครับผมคิดว่าถ้าไมกี้เนี่ยไม่ได้มาเอาดีทางด้านนักเลงตัวเขาก็อาจจะได้เป็นนักกีฬาโอลิมปิกเลยก็ได้นะครับความเก่งเขาเนี่ยน่าจะระดับนั้นเลยนะครับส่วนทางด้านของคุโรคาวะ อิซานะตัวแทนจากรุ่นที่ชั่วร้ายที่สุดตัวเขานะครับก็เป็นหัวหน้าของแก๊งเทนจิกุสังกัดอยู่ที่โยโกฮาม่านะครับแก๊งเทนจิกุก็เป็นแก๊งใหม่เหมือนกันนะครับใช้เวลาในการตั้งไม่นานแต่ก็สามารถครองโยโกฮาม่าได้แล้วนะครับโดยสมาชิกของแก๊งเทนจิกุส่วนใหญ่ก็เป็นคนจากรุ่น S62 นะครับหรือว่ารุ่นที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับโดยรุ่น S62 เนี่ยก็จะเป็นยังกี้ที่อายุมากกว่าไมกี้2ปีนะครับ และในกลุ่มนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มของแก๊งแบล็กดากอนรุ่น 9 แล้วก็รุ่น 8 ด้วยนะครับทั้ง2รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ไม่ยอมสยบใต้ใครง่ายๆและคุโรคาวะ อิซานะที่เป็นหัวหน้าของแก๊งเทนจิกุคนนี้นะครับตัวเขาในอดีตก็เคยเป็น หัวหน้าแก๊งแบล็กดราก้อนรุ่นที่ 8 เช่นกันนะครับ ส่วนประวัติส่วนตัวของเขานั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตัวอิซานะจะเป็นพี่น้องต่างมารดากับไมกี้นะครับ เป็นพี่รองของไมกี้ โดยมีชินอิจิโร่เป็นพี่ใหญ่ แล้วก็มีเอมะเป็นน้องเล็กนะครับ ส่วนไมกี้เนี่ยก็จะเป็นน้องชายคนเล็กนะครับ และประวัติด้านการต่อสู้ไม่มีหลักฐานนะครับว่าอิซานะเนี่ยได้เรียนการต่อสู้มาหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องพรสวรรค์ในการต่อสู้ของเขาเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่างกับไมกี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวอิซานะเนี่ยเติบโตมาท่ามกลางการต่อสู้ ดิ้นรนตลอดเวลานะครับ ความแข็งแกร่งแล้วก็ความโหดเหี้ยมของอิซานะเนี่ยคือของจริงที่ใครก็ตามที่เจอเนี่ยก็ต้องหวาดกลัวกันไปตามๆกันนะครับ และถ้าเราเอาชื่อเสียงของทั้งสองคนมาเทียบ ผมคิดว่าไม่มีใครด้อยกว่าใครเลยนะครับ คนหนึ่งก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่จาก tokyo อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่จากโยโกฮาม่า และการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นมวยก็คงเป็นคู่หยุดโลกเลย แต่ว่าผลแพ้ชนะถึงแม้การต่อสู้ของทั้งสองคนนี้จะปรากฏผลแล้วในฉบับมังงะนะครับ แต่ว่ามันก็มีประเด็นให้หลายคนต้องถกเถียงกันนะครับ ว่าทั้งสองคนเนี่ยใครกันแน่ที่เก่งกว่ากัน และนี่ก็อาจจะเป็นความสนุกของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ได้นะครับ และเพื่อที่จะให้สนุกยิ่งขึ้นในการวิเคราะห์ความเก่งของทั้งสองคน ผมคิดว่าเราต้องวัดความเก่งของทั้งสองคนแบบเกมนะครับ ที่จะมีค่าพลังก็คือ HP ค่าพลังกายกับค่า SP คือค่าความเหนื่อยนะครับ แล้วการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยก็วัดกันเป็นกระบวนท่าแบบหนังจีนนะครับ โดยทั้งสองคนเนี่ยในการต่อสู้เขาก็ได้ปรับมือกันหลายกระบวนท่าเลยนะครับ แล้วก็เริ่มที่กระบวนท่าแรกก็เป็นการจู่โจมของไมกี้นะครับ ด้วยลูกเตะอันทรงพลัง แต่ว่าก็โดนอิซานะเนี่ยสามารถรับได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ กระบวนท่าที่ 2 ก็เป็นการเตะจู่โจมของไมกี้เข้าไปที่ก้านคอของอิซานะ แต่อิซานะก็ยังรับได้อีกเช่นกัน และกระบวนท่าที่ 3 ก็เป็นการปะทะกันของลูกเตะของทั้งสองคนนะครับ โดยอิซานะเนี่ยใช้การกะจังหวะดักลูกเตะของไมกี้ได้อย่างง่ายดายเลยด้วยการใช้แรงเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับว่าตัวอิซานะยังไม่ทันได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามือยังล้วงกระเป๋าอยู่เลย และท่านี้นะครับก็แสดงให้เห็นเลยว่าอิซานะเนี่ยมีชั้นเชิงในการต่อสู้เหนือกว่าไมกี้เลยนะครับ และผ่านไป 3 กระบวนท่าผลของการต่อสู้เรียกได้ว่าไม่มีใครเสียเปรียบใครเลยนะครับ เพียงแต่ว่าไมกี้อาจจะเสียเปรียบอยู่กว่านิดหน่อยเพราะว่าใช้แรงเยอะในการโจมตี ในขณะที่อิซานะก็สามารถตอบโต้ด้วยการแสดงให้เห็นว่าพลังและความเร็วของเขานั้นไม่ต่างกับไมกี้ผู้ไร้เทียมทานเลยแม้แต่น้อย คือถ้าบอกว่าไมกี้คือปีศาจอิซานะก็คงเป็นปีศาจเช่นกันนะครับ และการต่อสู้ในกระบวนท่าที่ 4 ก็เป็นการกระโดดเตะสวนกันของทั้งสองคนนะครับ อิซานะสามารถอ่านทางไมกี้ออกได้อย่างง่ายดายแล้วก็ดักด้วยลูกเตะที่เหมือนกับว่าตัวอิซานะนั้นรู้อยู่แล้วนะครับว่าไมกี้จะพุ่งมาทางไหนนะครับ ยิ่งไมกี้พุ่งเข้ามาแรงเท่าไหร่ ความรุนแรงที่ไมกี้ได้กลับคืนก็เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ กระบวนท่าที่ 5 ก็เป็นการฮุกขวาของอิซานะเข้าไปที่หน้าของไมกี้ ส่วนกระบวนท่าที่ 6 อิซานะก็ วาดขาขึ้นมาเตะเข้าไปที่หน้าของไมกี้จนกระเด็นเลยนะครับส่วนกระบวนท่าที่ 7 ก็เป็นหมัดอัปเปอร์คัตขวาของอิซานะที่ต่อยเข้าไปเต็มหน้าของไมกี้นะครับและผ่านไป 7 กระบวนท่าผลของการต่อสู้ไมกี้เริ่มตกเป็นรองเพราะว่าโดนอัดหนักๆเข้าไป1ทีนะครับแล้วก็โดนท่าต่อเนื่องเข้าไปอีก3ครั้งทำให้เลือดจาก100ของไมกี้เนี่ยลดลงมาอย่างรวดเร็วเลยครับเหลือ70ในขณะที่ตัวอิซานะยังไม่โดนอัดเลยแม้แต่น้อยนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็ทำให้อิซานะเนี่ยใช้พลังเยอะไปเหมือนกันเพราะว่าใช้ท่าเยอะนะครับก็เลยทำให้ค่าความเหนื่อยของอิซานะเนี่ยลดลงมานะครับและกระบวนท่าที่ 8 ตัวไมกี้ที่เริ่มตกเป็นรองก็พยายามตั้งตัวกลับมาให้ได้ด้วยการเตะเต็มแรงเข้าไปที่ใบหน้าของอิซานะแต่ว่าอิซานะก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะว่าตัวเขานั้นก็ยังสามารถรับลูกเตะเต็มแรงของไมกี้ได้อย่างง่ายดายกระบวนท่าที่ 9 อิซานะทำการเตะซ้ายสวนเข้าไปที่ลำตัวของไมกี้ซึ่งไมกี้ก็ยังสามารถกันได้ด้วยเช่นกันกระบวนท่าที่ 10 อิซานะเริ่มเหวี่ยงหมัดแบบไม่เน้นนั่นทำให้ไมกี้สามารถกันหมัดของอิซานะได้อย่างง่ายดายและกระบวนท่าที่ 11 อิซานะวาดขาขวาเตะเข้าไปที่ไมกี้อย่างจังแต่ครั้งนี้นะครับไม่เหมือนเดิมเพราะว่าไมกี้สามารถหลบลูกเตะของอิซานะได้นั่นเป็นเพราะว่าอิซานะเริ่มอ่อนล้าจากการรับลูกเตะหนักๆของไมกี้แล้วก็เหวี่ยงหมัดแบบมั่วซั่วกระบวนท่าที่ 12 อิซานะเตะเข้าไปที่หัวของไมกี้แต่ด้วยความที่อิซานะใช้พลังมากไปทำให้ลูกเตะของเขานั้นไม่มีความรุนแรงเหมือนเดิมแล้วนะครับลูกเตะของอิซานะถูกไมกี้กันได้และตอนนี้ก็เป็นตอนที่ไมกี้พูดความในใจของเขาว่าตัวเขาอยากช่วยอิซานะให้ได้นั่นทำให้อิซานะฟิลขาดถึงสิ่งที่ไมกี้พูดตอนนี้อิซานะหมดความเยือกเย็นไปแล้วตัวเขากลับเป็นฝ่ายบุกเข้าไปแบบไม่ระวังนั่นทำให้ไมกี้สามารถหลบได้อย่างง่ายดายแล้วสวนกลับด้วยท่า combo อัปเปอร์คัตขวาเข้าไปเต็มหน้าจนทำให้อิซานะถึงกับสติหลุดเลยแล้วก็ตามด้วยท่าเตะพิฆาตที่โถมทั้งตัวเพื่อกะเผด็จศึกในทีเดียวเตะเข้าเต็มหน้าของอิซานะและจากความรุนแรงของการโจมตี combo ของไมกี้ในครั้งนี้ก็ทำให้เลือดของอิซานะที่จาก100นะครับลดลงไปเหลือ 20 เลยและการที่เลือดของอิซานะลดลงอย่างรวดเร็วก็ทำให้ค่าความเหนื่อยของอิซานะเนี่ยลดลงด้วยเช่นกันนะครับในขณะที่ไมกี้ยังมีพลังชีวิตเหลืออยู่แล้วก็มีค่าความเหนื่อยที่ยังเหลืออยู่ถึงแม้จะไม่เยอะแต่ก็มากกว่าอิซานะแน่นอนนะครับและถึงตรงนี้การปะมือก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วเพราะว่าอิซานะที่หมดแรงพยายามจู่โจมไมกี้ก็โดนไมกี้สวนกลับด้วยหมัดด้วยกระบวนท่าที่ 14 แล้วก็กระบวนท่าที่ 15 และผลสุดท้ายก็เป็นอิซานะนะครับที่พ่ายแพ้ต่อแล้วถ้าเรามาสรุปการโจมตีของทั้งสองคนก็จะได้ดังนี้นะครับโดยไมกี้เนี่ยต่อยไปทั้งหมด 2 ครั้งอิซานะต่อย 3 ไมกี้เตะทั้งหมด 5 ครั้งอิซานะเตะทั้งหมด 7 ครั้งแล้วก็ไมกี้นะครับก็จะมีท่า combo 1 ครั้งรวมทั้งหมดไมกี้โจมตีด้วยกันทั้งหมด 8 ครั้งในขณะที่อิซานะโจมตีทั้งหมด 9 ครั้งนะครับและถ้าเรามาวัดความเก่งและความแข็งแกร่งของทั้งสองคนเนี่ยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับผมคิดว่า ความสามารถทางด้านร่างกายของไมกี้และก็อิซานะเนี่ยพอๆกันเลยนะครับความเร็วก็พอกันด้วยและความรุนแรงเนี่ยถึงแม้ไมกี้จะดูเหมือนกับว่าตัวเขาเตะได้รุนแรงกว่าอิซานะแต่ผมคิดว่าอิซานะก็มีความรุนแรงในการเตะไม่แพ้กับไมกี้เช่นกันนะครับและทักษะการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยเรียกได้ว่าคล้ายกันมากบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าอิซานะอาจจะเคยเรียนวิชาการต่อสู้จากชินอิจิโร่ก็ได้นะครับส่วนประสบการณ์การต่อสู้เนี่ยผมให้อิซานะเหนือกว่าไมกี้นั่นเป็นเพราะว่าอิซานะสามารถใช้แรงน้อยกว่าในการหยุดลูกเตะที่หนักกว่าของไมกี้ได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าอิซานะเนี่ยจะเหนือกว่าไมกี้อยู่นิดหน่อยแต่ในการต่อสู้จริงเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่ความแข็งแกร่งนะครับแต่มันรวมถึงกลยุทธ์ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดผลแพ้ชนะขึ้นมาและการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้นะครับมันเหมือนกับการต่อสู้ที่ต่างฝ่ายต่างที่จะช่วงชิงกันเพื่อที่จะเป็นฝ่ายได้เปรียบเพื่อที่จะตัดสินกระบวนท่ากันภายในครั้งเดียวและด้วยจุดมุ่งหมายในการต่อสู้ที่ต่างกันระหว่างทั้งสองคนนี้คืออิซานะเนี่ยครับผมคิดว่าตัวเขาติดประมาทนิดหน่อยเพราะว่าต้องการที่จะสั่งสอนให้ไมกี้เนี่ยรู้ถึงความต่างชั้นมากเกินไปและด้วยจิตใจที่ว้าวุ่นของตัวเองก็ทำให้ตัวเขานะครับสู้เหมือนกับประชดชีวิตส่วนไมกี้นั้นตัวเขาจุดมุ่งหมายก็คือเขาแพ้ไม่ได้เพราะเขาต้องการที่จะช่วยอิซานะแล้วก็ทาเคมิจินะครับและถ้าเป็นไมกี้แบบปกติผมว่ามาเจออิซานะเนี่ยน่าจะแพ้นะครับแต่ว่าอันนี้คือไมกี้ที่จิตใจสงบแล้วเพราะว่าไมกี้เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างแล้วนั่นเองการต่อสู้ของคู่นี้ก็คงเหมือนกับนักเทนนิสมือหนึ่งกับมือสองของโลกเจอกันนะครับและถ้าเปรียบเป็นอัตราต่อรองนะครับผมให้อิซานะเหนือกว่านิดหน่อยนะครับก็คือแทง3ได้2นะครับส่วนไมกี้ก็คือแทง2ได้3ก็เรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกันเลยและสุดท้ายนี้นะครับถึงแม้ว่าอิซานะจะแข็งแกร่งเพียงไรแต่ผมคิดว่าอิซานะก็คงไม่สามารถที่จะสู้ไมกี้ด้านมืดได้เพราะว่าไมกี้ด้านมืดเนี่ยก็คือจุดสูงสุดของห่วงโซ่ความแข็งแกร่งแล้วนะครับแต่ส่วนคำถามว่าอิซานะเนี่ยจะมีด้านมืดหรือเปล่าผมคิดว่าอิซานะเนี่ยไม่น่ามีนะครับเพราะว่าตัวอิซานะนั้นสูญเสียความรักเร็วเกินไปนะครับก็เลยทำให้เขาไม่สามารถเข้าสู่ด้านมืดได้ที่ด้านมืดเนี่ยนั่นจะต้องจมดิ่งสู่ความรู้สึกสิ้นหวังอย่างสุดๆนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ในคลิปนี้นะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมส่วนเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก็ถือกันว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับสนุกสนุกและก่อนจากกันก็จะมีช่วงคลิปแนะนำนะครับ ช่องผมก็จะทำไขความลับปริศนาวันพีชด้วยถ้าใครชอบเรื่องวันพีชก็กดเข้าไปดูได้นะครับและคลิปแนะนำอีกคลิปหนึ่งก็คือไขความลับเรื่องพลังการย้อนเวลาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทาเคมิจิแล้วก็คิซากินะครับใครอยากรู้ก็กดเข้าไปดูได้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ